สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าคุณพระสง่างามในชุดไทยจิตรลดา เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี เป็นผู้แทนพระองค์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลครบ เจ็ด วัน พระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินธโร พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี สวมชุดไทยจิตรลดา และประดับดวงตราของเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้าพร้อมกับดารา และประดับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ สิบ ชั้นที่หนึ่ง ในการเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลครบ เจ็ด วัน พระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินนโร อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหาร ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร